เรื่องราวของเพื่อนซีที่อาศัยอยู่ข้างบ้านกันทิมดิงแมนและนิกแกรนเดอร์ปาร์คทั้งคู่ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปต้องตื่นเช้าไปทำงานทีมเป็นคนที่จริงจังตรงต่อเวลามีเมียสุดสวยที่ชื่อว่าดิบบี้ส่วนนิกนั้นเป็นคนชิวๆเมียของเขาชื่อว่านาตารีทั้งคู่มีเมียหนึ่งคนลูกสองคนชายหญิงเหมือนกันแถมยังทำงานที่โรงกระดาษทรายที่เดียวกันอีกโดยทุกเช้าทีมจะมารับนิกไปทำงานด้วยกันเมื่อทั้งคู่มาถึงที่ทำงานก็แยกย้ายกันทีมนั้นจะมีตำแหน่งสูงกว่านิกและวันนี้ทั้งคู่ก็ได้ใบประเมินการทำงานแต่นิกก็มาบ่นกับทีมว่ากราฟประเมินในหัวข้อสมาธิของเขาตกแดงเถือกเลยทีมจึงบอกเพื่อนว่าก็นายมันสมาธิสั้นและลองให้เพื่อนนั่งเก้าอี้ของตัวเองพยายามบอกเพื่อนว่าถ้านายมีสมาธิมากกว่านี้เนี่ยหน้าที่การงานอาจจะดีขึ้นแต่นิกก็นั่งสบายเกินจนหลับซะงั้นไม่ได้ฟังเพื่อนพูดเลยเมื่อเลิกงานกลับบ้านก็พูดคุยกันในรถขณะติดไฟแดงอยู่ทั้งคู่ก็ได้เห็นชายคนหนึ่งนำหมาออกมาขี้พอหมาขี้เสร็จชายคนนั้นก็หยิบขี้หมาของตัวเองเก็บทั้งคู่ที่มองดูอยู่ถึงกับแทบอ้วกและพอมาถึงหน้าบ้านนิกจู่ๆก็บอกว่าเขาคิดอะไรดีๆออกถ้ามันมีสเปรย์ที่ฉีดขี้หมาแล้วขี้หมาหายไปล่ะแต่ทีมก็ถามกลับว่าแล้วมันหายไปไหนล่ะแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับบ้านพอตกดึกทีมกำลังจะนอนนิกก็โทรมาหาแล้วก็บอกว่าคิดชื่อสินค้าสเปรย์กำจัดขี้หมาได้แล้วชื่อว่าเวบูไลท์ทีมที่ได้ฟังก็เออไปกับเพื่อนเออดีเพราะคิดว่านิกแค่คิดอะไรลมๆแล้งๆเฉยๆไอ้หมอนี้ก็เป็นแบบนี้ตลอดแต่รู้สึกว่านิกนี้จะเอาจริงนะวันต่อมาขณะที่ทั้งคู่ไปชมลูกเล่นเบสบอลนิกก็ยังไม่จบบอกว่าเอาเรื่องสเปรย์ไปบอกคนชื่อดีมีทิปและเขาก็บอกว่าความคิดนิกเนี่ยสุดยอดทะลุโลกไปเลยแต่ทิมกลับบอกเพื่อนว่าให้หยุดคิดเรื่องนี้เถอะมันเพ้อเจ้อพอเสร็จครอบครัวทั้งคู่ก็ได้มากินอาหารกันและนิกก็เล่าให้ทุกคนฟังถึงเรื่องที่กำลังทดลองทำสเปรย์ฉีดขี้หมาและทุกคนก็บอกว่าความคิดเขาน่าเจ๋งมากแต่ยกเว้นทีมคนเดียวที่ไม่เชื่อวันนิกจะทำได้เมียของทีมก็ด่าว่าคุณมันเป็นบ้าความคิดนี้มันเจ๋งจะตายต่อมาขณะที่ทั้งคู่มาชมลูกแสดงละครเป็นต้นไม้ที่ซ้อมกันมาตั้งหกเดือนนิกก็บอกทีมอีกว่าเรามาหุ้นกันทำสเปรย์ไหมเพราะตอนนี้ผลการทดลองกำลังไปได้สวยคนละ สองพัน ดอลลาร์ทีมก็ไม่สนใจแต่เมียทีมกลับสนใจแต่ทีมก็บอกเพื่อนว่าอย่าทำเลยเสียเงินเปล่าเพื่อนและตกดึกคืนนั้นทีมได้ยินเสียงดังหน้าบ้านพอออกไปดูก็พบนิกกับเมียและคนชื่อดีมีทีเป็นคนทำส่วนผสมการทดลองให้แล้วตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็กำลังลองฉีดสเปรย์ที่คิดค้นขึ้นไปที่ขี้หมาและเมื่อได้ลองฉีดกองขี้หมาที่กองอยู่ตรงหน้ามันกลับหายวับไปกับตานิกกับเมียก็ตะโกนดีใจกันใหญ่ว่าจะรวยแล้วโว้ยแต่ทีมที่ยืนมองอยู่ถึงกับเหวอเพราะเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเวลานั้นก็ผ่านมาสิบแปดเดือนผลิตภัณฑ์กำจัดขี้หมาของนิกก็โด่งดังขายดีมากตอนนี้จนนิกมีบ้านหลังโคตรใหญ่มีคนคอยรับใช้แต่ก็ยังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของครอบครัวทีมและเมียของนิกนาตาลีตอนนี้เธอก็กำลังจะลงเล่นการเมืองด้วยพอถึงเวลาอาหารคนใช้ก็เอาเมนูที่ชื่อว่าฝานมาเสิร์ฟซึ่งครอบครัวของทีมก็ไม่เคยกินมาก่อนนิกก็บอกว่าอยากให้ลองกินมันอร่อยมากพอทีมกลับมาบ้านลูกชายของเขาก็บอกอยากให้ที่บ้านมีฟานกินบ้างและสระว่ายน้ำที่พ่อกำลังจะสร้างมันก็เล็กนิดเดียวและเมียก็ยังมาบอกว่าถ้ากูจ่าย สองพัน ดอลลาร์ตอนนั้นเนี่ยก็คงจะรวยไปแล้วแล้วตอนนี้ทีมก็เหมือนจะมีความอิจฉานิกมากเพราะทุกคนในบ้านเอาแต่พูดถึงเขาแต่นิกก็รวยมากจริงๆถึงกับซื้อม้าสีขาวมาเป็นสัตว์เลี้ยงชื่อว่าคอกี้ขี้ไปทั่ว คนในบ้านทีมก็ชอบซะด้วยแต่ทีมก็หาข้อเสียของม้ามาพูดว่าม้านี่มันขี้รถสนามเลอะเทอะเมียก็บอกว่าก็เอาสเปรย์ฉีดขี้เนี่ยฉีดสิแต่เขาก็เอาสเปรย์ไปทิ้งแล้วบอกว่ามันก็แค่สเปรย์บ้าๆและนิกก็เข้ามาพอดีและถามว่าเครื่องชงกาแฟที่เขาให้อร่อยไหมทีมก็บอกว่าอร่อยทั้งที่เขาในกินกาแฟชงเองเพราะอิจฉาเพื่อนมากไม่อยากกินจากเครื่องชงกาแฟของเพื่อนและนิกก็ชวนทีมไปตีกอล์ฟเราจะได้เห็นว่าบ้านนิกจริงๆโคตรใหญ่เลยและที่เขาไม่ย้ายไปที่อื่นก็เพราะอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนนี่แหละโคตรดีต่อมาเมียทีมก็หอบลูกไปอยู่กับป้าเธอบอกว่ารู้สึกอายพี่นิกมีทุกอย่างแต่ครอบครัวเธอไม่มีเลยทีมก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวเฝ้าดูนิกมีความสุขกับครอบครัวแต่เขาต้องไปทำงานอยู่ทุกวันเป็นลูกจ้างอยู่แล้ววันนี้เจ้านายก็บ่นว่าเขาเนี่ยมักเม่อเม่อเพราะอะไรแกเล่น อาร์ โอ วี แพ้มาใช่ไหมทีมด้วยความเครียดเลยหัวร้อนด่าเจ้านายไปชุดใหญ่ซะงั้นและทีมก็มาที่บาร์เพราะว่าโดนเจ้านายไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็สั่งเหล้าขาวกินแต่จู่ๆก็มีชายที่ชื่อว่าเจแมนเดินเข้ามาคุยบอกว่าเห็นทีมเศร้าๆให้ทีมระบายให้เขาฟังได้นะทีมก็ได้เล่าให้ฟังว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านเขาร่ำรวยว่าวังจนหน้าหมั่นไส้และครอบครัวเขาก็หนีอีกเจแมนก็เหมือนจะดูเป็นคนชั่วๆเสนอให้ทีมไปก่อกวนหาเรื่องบ้านนั้นเลยก่อนที่ทีมจะรีบกลับบ้านเพราะว่ามานั่งอยู่ตั้งนานแล้วสั่งเหล้าขาวไปแก้วเดียวบ่อยจะกระทืบเอาพอกลับมาบ้านทีมก็บอกคนที่กำลังจะขุดสระว่าให้ยกเลิกขุดเพราะเขายังไม่มีเงินจ่ายนิกได้ให้คนใช้เอาไวน์มาให้ทีมทีมก็ยกไวน์ต่อจนเมาเลยเป็นหมาเลยและเสียงในหัวที่เจแมนที่ร้านเหล้าบอกว่าก่อกวนมันเลยก่อกวนมันเลยก็เข้ามาในหูตลอดทีมที่เมาก็ไปเอาธนูมาเขาก็เล็งไปที่บ้านตัวเองแล้วยิงและเสียงที่ตามมาเหมือนกับเสียงม้าร้องอากเขาเลยวิ่งไปดูแล้วพบว่าม้าที่ชื่อคอกี้ของนิกนอนตายอยู่หน้าบ้านเขาเห็นลูกธนูปักอยู่เขาก็ตกใจมากพยายามบอกให้ม้าลุกขึ้นลุกขึ้นสิโว้ยไอ้ม้าโง่มันคงจะลุกขึ้นมาหรอกขิดไปแล้วทีมที่กลัวความผิดก็เลยเอาม้าลงหลุมที่ขุดสนี่แหละและกบดินทับก่อนจะมานอนพอรุ่งเช้าเจแมนก็มาหาที่บ้านบอกว่าเอารถมาคืนเพราะทีมไม่เอารถกลับแต่นั่งแท็กซี่กลับทีมก็เลยเล่าให้เจแมนฟังว่าเมื่อคืนเขาฆ่าม้าเพื่อนและฝังกบไว้หน้าบ้านแล้วจู่ๆลูกเมียก็กลับมาพอดีทีมก็ตกใจใหญ่เลยบอกให้เจแมนไปซ่อนเจแมนก็บอกว่าจะซ่อนทำไมกูแค่เอารถมาคืนมึงเมียก็เข้ามาแล้วเจอกับเจแมนก็ตกใจนี้ฉันไม่อยู่แป๊บเดียวเธอมีผัวเลยหรอแต่เจแมนเลยเนียนบอกไปว่าเป็นคนขุดสระและที่ต้องถมสระก็เพราะว่าขุดเจอท่อก่อนที่เขาจะกลับไปนิกตอนนี้ก็วุ่นเลยตามหาม้าของเขาถามทีมทีมก็บอกว่าไม่เห็นเลยนะแต่ทีมก็รู้สึกเสียใจนะแต่ทีมก็ไม่กล้าบอกนิกก็ประกาศตามหาม้าใหญ่เลยแถมตั้งเงินรางวัลให้คนที่หาเจอห้าหมื่นทีมก็ได้แต่ปลอบเพื่อนส่วนเขาก็คิดมากเข้าไปใหญ่ทีมที่โดนไล่ออกก็ยังไม่ได้บอกเมียนะและเขาก็ได้ไปหาเจแมนที่บาร์บอกว่าเขาจะสารภาพเรื่องที่ฆ่าม้าของเพื่อนและเจแมนมันก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ดีหรอกให้เขาเนี่ยเอาม้าไปแล้วทำท่าทีว่าเจอม้าและรับรางวัลมาแบ่งกันดีกว่าแต่แต่ม้ามันอยู่ที่สนามหน้าบ้านถ้าขุดขึ้นมามันจะต้องเสียงดังแน่ๆเจแมนจึงเสนอว่าเขามีบ้านพักต่างอากาศริมบึงอยู่ให้ทีมและครอบครัวไปพักที่นั่นก่อนส่วนเจแมนจะขุดม้าเองทีมจึงมาที่บ้านและชวนเมียไปพักร้อนที่บ้านพักริมบึงของเจแมนเมียก็ตกลงในขณะเดียวกันตอนนี้ประชาชนในเมืองก็กำลังประท้วงเรื่องสเปรย์กำจัดขี้หมาถามว่าขี้หมาหายไปไหนขี้หมาหายไปไหน นิกกับเมียก็ตกใจมากนี้มันม็อบรักขี้หมาหรือไงแล้วตอนนี้ทีมก็มาถึงบ้านพักต่างอากาศที่ต้องเดินเท้าเข้าไปอย่างไกลโคตรทุลักทุเลเมียก็บอกว่ามีบ้านจริงไหมเนี่ยพอเดินเข้าป่ามาถึงบ้านแล้วก็นึกว่าบ้านผีสิงเมียถึงกับปวดหัวแท้บึงที่ว่าก็เป็นหนองน้ำกระจิ๋วเดียวเท่านั้นแต่ทีมก็ต้องให้ครอบครัวนอนที่นี่ตามแผนพอตกดึกๆก็มีใครไม่รู้นึกว่าผีพอทีมไปดูก็เป็นคนที่เจแมนฝากมาบอกว่าให้รีบไปหาที่บ้านทีมจึงบอกเมียว่าเดี๋ยวกลับมาพอทีมกลับมาที่บ้านนี้ก็เจอเจแมนนั่งดูการ์ตูนอยู่แต่นิกก็โทรมาหาพอดีบอกว่าจะมาหาที่บ้านทีมเลยบอกว่าไม่ต้องมาเดี๋ยวไปหาที่บ้านเองและบอกให้เจแมนเอาม้าขึ้นหลังคารถเขาอย่างเงียบๆนะโว้ยทีมก็มาหานิกที่บ้านนิกก็เล่าให้ทีมฟังว่าทะเลาะกับเมียเรื่องที่คนในเมืองตั้งม็อบถามว่าขี้หมาหายไปไหนเพราะเธอเนี่ยกำลังจะเลือกตั้งแต่นิกก็ไม่รู้ว่าขี้หมามันหายไปไหนเหมือนกันทีมก็ปลอบเพื่อนก่อนที่เพื่อนจะหลับไปทางด้านเจแมนก็เสร็จพอดีทั้งคู่เลยขี่รถที่มีซากม้าตายอยู่บนหลังคาไปและพวกเขานั้นก็ขี่มาเจอด่านตำรวจชิปแล้วเลยกลัวกันใหญ่แต่ตำรวจก็แค่บอกว่าสะพานข้างหน้ามันขาดแล้วพวกเขานั้นก็ขี่มากันต่อทีมก็ถามว่าจะทิ้งเมื่อไหร่กันเนี่ยเจแมนก็ไม่พอใจสักทีหาที่ทิ้งมาหลายชั่วโมงแล้วนะโว้ยก็เลยตัดสินใจจะทิ้งแม่งตรงนี้แหละแต่พอลงรถมาม้ากลับหายไปไหนวะอุตส่าห์ขี่มาตั้งไกลม้าตกไปตอนไหนก็ไม่รู้ทีมก็กลับมาที่บ้านผีสิงริมบึงเล่นเอาเช้าเลยก่อนที่จะกลับมาบ้านจริงๆของเขาเขาก็มาใช้ชีวิตเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิกก็โทรให้ไปหาอีกแล้วนิกก็พูดกับทีมว่าเขารู้แล้วว่าทีมโดนไล่ออกจึงอยากให้เดินทางไปกรุงโรมด้วยกันเพื่อทำธุรกิจแล้วจะให้ทีมเป็นหุ้นส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ทำให้ทีมถึงกับพูดอะไรไม่ออกทีมก็ได้ไปบอกเมียเมียก็บอกให้ลองซิทีมกับนิกก็ขึ้นเครื่องบินไปกรุงโรมทีมก็คิดอะไรออกเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้บอกให้เพื่อนไปขายสเปรย์กำจัดขี้ในสวนสัตว์แถมยังช่วยคิดสเปรย์กำจัดขี้หมาแบบพกพาให้อีกประมาณว่าเดินไปเหยียบขี้ที่ไหนก็ฉีดสเปรย์ที่นั่นเลยแล้วทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงกรุงโรมช่วยกันโฆษณาทำธุรกิจจนสินค้าน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกจนเจแมนเห็นทีมในทีวีตอนที่ดูไม่ปลดหนี้อยู่เลยโทรไปด่าทีมว่าทีมเนี่ยได้ดีแล้วลืมเขาเจแมนจึงขอเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ไม่งั้นมันจะเอาเรื่องที่ทีมฆ่าม้ามาไปแชร์ในกลุ่มคนเลี้ยงอึ่งพอทีมกลับมาบ้านเมียก็แต่งตัวสวยเช้งเลยแถมยังซื้อรถใหม่มาด้วยแต่ทีมก็สารภาพเล่าเรื่องทั้งหมดให้เมียฟังว่าเขาเนี่ยฆ่าม้าของนิกและตอนนี้เจแมนก็อยากได้เงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ไม่งั้นเขาจะเอาเรื่องนี้ไปแฉเมียที่ได้ฟังดังนั้นก็บอกให้รีบจ่ายเลยแต่ทีมก็กลัวว่าเจแมนจะไม่จบเลยบอกว่าอยากสารภาพกับนิกไปเลยแต่เมียก็กลัวว่านิกจะโกรธไม่อยากให้บอกแล้วนิกก็เข้ามาพอดีและได้บอกว่าท่านผู้ว่าเมียของเขาเนี่ยไม่ยอมออกจากห้องเลยไปช่วยคุยให้หน่อยทุกคนก็ได้ไปช่วยคุยให้แล้วที่เมียนิกไม่ออกมาเนี่ยเพราะโมโหเรื่องที่นิกตอบคำถามไม่ได้ว่าขี้หมาหายไปไหนและเธอก็กำลังจะลงเลือกตั้งประชาชนก็ก่อม็อบรักขี้หมากันใหญ่แต่เมียของทีมก็ได้เสนอว่าให้จัดงานชุมนุมขึ้นและให้นิกขึ้นไปปราศัยกับคนในเมืองไปเลยว่าสเปรย์กำจัดขี้หมาเนี่ยไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เมียของนิกยอมออกจากห้องพอทีมกลับมาบ้านเจแมนก็โทรมาอีกแล้วบอกทีมว่าเขาเนี่ยไม่อยากได้เงิน ห้าหมื่น แล้วแต่อยากได้ all member อาบอบนวดและเป็นหุ้นส่วนด้วยทีมก็บอกไปว่ามึงจะบ้าเหรอแต่เจแมนก็วางสายไป ทิมก็มาปาร์ตี้ที่บ้านนิกสนุกสนานกันขณะที่เจแมนเองก็พยายามเข้าบ้านทิมอยู่ตอนนี้และม้าหมุนที่บ้านนิกก็มีปัญหาเขาจึงชวนทิมไปซ่อมด้วยกันและทิมก็พยายามจะสารภาพกับนิกเรื่องที่เขาฆ่าม้าแต่นิกก็มัวแต่จะไปปิดสวิตช์ม้าหมุนแต่ก็ไม่สำเร็จทิมจึงจะช่วยแต่ก็ไม่ได้ม้าหมุนก็เร็วเกินอย่างกับจรวดแต่ทิมก็พยายามบอกนิกโดยไปหยิบธนูมาพยายามอธิบายแต่เครื่องเล่นม้าหมุนก็ระเบิดซะงั้นทำให้หูของนิกอื้อไปหมดทิมก็เอาลูกธนูทำท่ายิงบอกนิกว่าวันนั้นเขาเนี่ยเมาแล้วเล็งธนูไปที่บ้านของเขาแล้วยิงโดนม้าตายห่าไปเลยนิกก็ฟังไม่รู้เรื่องทิมเลยยิงธนูไปที่บ้านของเขาแต่นิกก็กลับไม่สนใจเดินเข้าบ้านเฉยๆแต่ปรากฏว่าลูกธนูเมื่อกี้ดันไปปักหลังเจแมนที่กำลังปีนเข้าบ้านทิมอยู่ซะงั้นทิมก็บอกว่าตายห่าละเขาฆ่าคนแน่ๆทิมจึงรีบไปบอกเมียให้ช่วยขี่รถตามหาเจแมนเมียก็เหมือนจะไม่เชื่อก่อนที่จะเจอเจแมนเข้าแต่เจแมนเนี่ยก็ดันคิดว่าทิมเนี่ยวางแผนจัดการเขาทิมก็บอกว่าใช่ซะงั้นทั้งที่มันเป็นเรื่องบังเอิญนะเจแมนบอกว่าให้ช่วยเอาลูกธนูออกให้หน่อยแล้วจะไม่ยุ่งกับเขาอีกทิมก็เอาออกให้เจแมนก็รีบวิ่งหางจุกตูดหนีไปพอทิมกลับมาบ้านก็คิดมากนอนไม่หลับอยากสารภาพกับนิกทิมได้เดินออกมาหน้าบ้านแล้วก็มาเจอนิกพอดีและที่นิกมาที่นี่เพราะเขาตื่นเต้นที่จะต้องพูดในงานชุมนุมวันพรุ่งนี้ทิมก็บอกให้นิกตั้งใจฟังเรื่องที่เขาจะสารภาพและเขาก็สารภาพเรื่องทั้งหมดให้นิกฟังแต่นิกกลับบอกว่าไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยมันก็เป็นอุบัติเหตุนี้เพื่อนทิมก็บอกว่าใช่แล้วแต่ในใจของเขาเนี่ยมันมีความอิจฉานิกมากไปหมดทุกอย่างทิมก็เลยขอโทษนิกบอกว่าเขาเนี่ยไม่สมควรจะเป็นเพื่อนนิกเลยด้วยซ้ำเพราะนิกให้เขามาเยอะมากแต่เขากลับมาคิดแบบนี้กับนิกแต่นิกก็บอกว่าคนเรามีผิดพลาดกันได้เพื่อนและนายก็ยังเป็นเพื่อนซีของฉันเสมอโคตรซึ้งแล้ววันต่อมางานชุมนุมก็เริ่มขึ้นประชาชนก็พากันมาเยอะมากเลยตะโกนกันว่าขี้หมาไปไหนขี้หมาไปไหนนิกก็ขึ้นปราศัยและกำลังจะตอบทุกคนว่าขี้หมาไปไหนแต่จู่ๆม้าสีขาวของนิกที่ตายไปก็ลอยผ่านแม่น้ำตัวอืดมาเลยนะทำให้ทุกคนสนใจไปที่ม้าและนิกก็ถูกโรงพยาบาลสัตว์เรียกตัวไปเพราะซากม้าตายในแม่น้ำเลยต้องตรวจสอบหมอก็ถามว่าให้ม้ากินแอปเปิลเยอะไหมนิกก็บอกว่ามันชอบไปกินแอปเปิลของบ้านเพื่อนบ้านและหมอก็ถามครอบครัวทิมว่าม้าเคยขี้รถสนามไหมเมียทิมก็บอกว่าเคยแต่เราใช้สเปรย์กำจัดขี้หมาฉีดและหมอก็สรุปได้ว่าม้าตัวนั้นตายเพราะสารพิษธนูไม่ได้ทำให้ม้าตายแต่เป็นสารเคมีที่อยู่ในสเปรย์เพราะสารเคมีที่อยู่ในสเปรย์ไปเจอกับแบคทีเรียที่อยู่ในขี้ก่อให้เกิดสารพิษทำให้ม้าที่กินแอปเปิลปนเปื้อนสารพิษเนี่ยตายทำให้ทุกคนช็อกไปเลยและสินค้าของนิกนั้นก็ต้องถูกตีคืนหมดตอนนี้ชีวิตพวกเขาพลิกผันอีกครั้งถึงกลับต้องประมูลของในบ้านขายสองครอบครัวในก็นั่งสิ้นหวังกันเลยนะทีนี้แต่จู่ๆทิมก็ได้ยินคนประมูลของพูดถึงขนมที่ชื่อฟานทำให้เขานึกอะไรออกจึงกระซิบบอกนิกนิกที่ฟังก็บอกให้ยกเลิกการประมูลทั้งหมดเลยแล้วทั้งคู่ก็ได้เริ่มทำธุรกิจกันใหม่คือขนมที่ชื่อฟานในแพ็กเกจใหม่ช่วยกันโฆษณาโปรโมทจนประสบความสำเร็จอีกครั้งเจแมนก็มาเป็นหน้าม้าคอยถามในรายการให้ซะด้วยบอกว่าหนมนี้กินแล้วจะหล่อเท่เหมือนเขาและหนังก็ได้จบลงแบบ happy ถ้าชอบช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่เรื่องต่อไปฝันดีราตรีสวัสดิ์